หนึ่งนะ เพราะว่ามันมาดักรอตรงนี้ อยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับม้าและก็ลานะคะอยู่กับนกอีมูนะคะ
สองคน
เก็บบัตรไว้ขึ้นรถต่ออีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นโซนสัตว์นักล่าเนาะ
อ๋อค่ะ
อีกโซนจะเป็นสัตว์กินพืชอยู่ฝั่งตรงข้าม
เราเอา บัตรให้แล้วก็สแกนบัตรก็เข้ามาในนี้นะคะ เขาจะมีแบ่งให้เป็น โซนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราจะฟังเสียงภาคเป็นภาษาไทย เราก็มาตรงนี้ เลยเป็นรถในภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็จะอยู่ฝั่งโน้น เจ้าหน้าที่เขาจะถามเราว่า ภาษาอะไรคะ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นี่ก็คือรถที่เราจะไปกันนะคะ เขาเรียกว่าโซนนักล่านะคะ นี่เราจะไปค่ะ ไปดู เสือสิงห์กระทิงแรด ก็จะมีเด็กๆมากันเยอะ เย็นสบายนะ
Okay, let's see the smallest bear in the world. เดี๋ยวเราไปดูหมีที่ตัวเล็กที่สุดในโลกกันดีกว่าชื่อคันเฉียว的熊 You can see both sides. One more of them on your right hand. The Malayan sun bear หมาลายเฉียง ตัวนี้เป็นหมีหมาค่ะ
มีหมา
หมีหมาเป็นหมีที่ตัวเล็กที่สุดในโลกเลยหน้าอกของหมีหมาจะเป็นรูปตัวยูและหมีหมาสามารถลุกนั่งยืนได้เหมือนคนมีชื่อหนึ่งว่าหมีโคนค่ะ The smallest bear in the world and the adult Malayan sun bear is about 120 cm tall and can weigh 60 to 20 kg. Even though it is small, it is very aggressive and bad temper. It has special mark U shape on its head. The Malayan sun bear excellent climbers and they fighting food at night. หน้าอกของหมีหมาจะเป็นรูปตัวยูค่ะ และหมีหมาเนี่ยค่ะสามารถลุกนั่งยืนได้เหมือน The summer deer can fly and jump very high. กวางแซมมาเป็นกวางที่วิ่งได้เร็วกระโดดได้สูงมีชื่อว่ากวางม้านะคะ เป็นกวางที่ตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว On your right hand is one of the wall. ด้านขวามือค่ะอยู่หน้ากำแพง The Bengal Tiger เมืองเจียลาหูเสือโคร่งเบงกอลค่ะ The second largest tiger in the world, and the adult tiger can weigh between 150 to 200 kilograms. The Bengal tiger common and found in India and Nepal. ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลกค่ะ หนักอยู่ที่ 150-200 กิโลกรัมได้นะคะเป็นสายพันธุ์ที่สามารถพบได้มากที่สุดแล้วนะคะในอินเดียและก็เนปาล ตัวนี้เป็นเสือโคร่งสีทองชื่อว่าพี่ณเดชน์นะคะเป็นดารานะคะเสือโคร่งสีทองเกิดมาในภาวะยีนด้อยสีขนเป็นสีสว่างแบบนี้ค่ะ Its fur is lighter and softer than other tiger. Its size and weight are similar to the Bengal tiger. น่าจะกำลังเกิดนะเจ้ายืนยังมาแข่งเลย
นู่นเสือสีนู่นกวางเบบี
หางของจระเข้นะคะสำคัญมากเขาใช้หางในการสะบัดทำให้เหยื่อสลบเลยเป็นที่มาของว่าจระเข้ฟาดหาง และจระเข้นะคะเป็นสัตว์ที่กินอาหารน้อยมากเลยค่ะ1เดือนเขากินอาหารแค่1-2 ครั้งเพียงเท่านั้นนะคะ Sleep inside the striped hyena ด้านขวามือค่ะตัวนี้เป็นไฮยีน่าลายแถบนอนอยู่ข้างในบ้านตัวสีลายๆ Who can eat both plant and meat? อ๋อ他们是条纹猎狗 Who can eat both plant and meat? It look like dog and fox, but it's not. It's a hyena. หน้าตาเหมือนหมาหรือหมาป่าค่ะ แต่เขาเป็นไฮยีน่าและไฮยีน่าไม่ใช่สัตว์นักล่านะคะเป็นสัตว์กินซากที่เหลือมาจากเสือแล้วก็สิงโต ถัดมากันค่ะ The Nyala or Nyala medium size antelope ตัวนี้ชื่อว่า Nyala หรือว่า Niala ค่ะ它是安氏ลินลิง They have white stripe along its body. Only male have horn and dark figure darker with age. Nyala often hunted by big predator like lion. ลักษณะเด่นเลยค่ะ ตามลำตัวจะมีแถบสีขาวตามลำตัว เพศผู้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพศเมียจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ และไนอาล่านะคะยังเป็นอาหารชั้นดีของสัตว์นักล่าอีกด้วยเช่นสิงโต Nyala often hunted by big predator like lion. On your left ตัวนี้เป็นเสือโคร่งขาวเบงกอลนะคะ
เสือ
เห็นไหม
เสือโคร่งขาวหรือว่าเสือโคร่งขาว
อยู่ไหนอะ
เห็นไหม
เบงกอล
นั่นเดิน
It's the Bengal tiger whose fur is white with dark stripe and blue eye.
เห็นเสือไหม
เสืออยู่ไหน
In the past, the people believe that it's a holy animal.
เสืออยู่ไหนลูก
เสือโคร่งขาวเขาเกิดมาใน
เนี่ย
ยีนด่างนะคะเหมือนกับ สิงโตขาวเลยสีขนเป็นสีขาวแต่แถบเป็นสีน้ำตาลเข้มตาสีฟ้า
โอ้มีสองตัว
ในอดีตตัวสุดท้ายค้นพบที่อินเดียค่ะ และในปัจจุบันในธรรมชาติ ไม่หลงเหลือแล้วนะคะส่วนมากจะอยู่ในศูนย์อนุรักษ์สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีแทบจะทุกแห่งเลยค่ะ และในอดีตคนอินเดียยังเชื่อว่าเสือโคร่งขาวนะคะเป็นเทพเจ้าของพวกเขาอีกด้วย น่าจะไปล่ากันมาเพื่อบูชาเทพเจ้านะคะไม่หลงเหลือในธรรมชาติแล้ว ชื่อว่าข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะคะมีข้าวนึ่ง and ข้าวเหนียวทาเจียวข้าวนึ่งเหรอข้าวเหนียวชินัวหมีฟ่าน
ตัวอะไรอ่ะ
หมี
The Asiatic black bear, one of two bear species found in Thailand.
หมี
They have a big body and V shape on its chest. They are poor but have great sense of smell.
เออหมี
น่ารักมากเลยชมพี่คนหนึ่งข้าวเหนียวค่ะ
เออน่ารักอ่ะ
หมีควายนะคะหน้าอกเป็นรูปตัววีหมีควายเป็นหมีที่สายตาไม่ค่อยจะดี แต่ประสาทการดมกลิ่นของเขานั้นดีเยี่ยมเลยหมีควายไม่ดุร้ายเท่ากับหมีหมานะคะเราไม่ไปทำอะไรให้เขาเขาจะไม่ทำอะไรให้เราโบกมือบ๊ายบายแน่นะบ๊ายบา
บ๊ายบายอ่ะ
ย
บ๊ายบายบ๊ายบายยังไงล่ะเออบ๊ายบายหมี
พบได้ในภาคใต้ของไทยเรานะคะ 他很胖，很胖。 Oh, the miniature donkey native to Italy and Ireland. Most people rate them like a pet because they are friendly and playful. They are so nice. สูงได้แค่ 80-90 เซนติเมตรเพียงเท่านั้นนะคะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอิตาลีแล้วก็ไอร์แลนด์ ในปัจจุบันเนี่ยเขานำมาจะเลี้ยง donkey หรือว่าลาแคล้วเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะว่ามีนิสัยที่ขี้เล่นแล้วก็เป็นมิตรกับคนค่ะ ไม่ซ้ายมือค่ะ เดินอยู่นะคะ Puma also known as Cougar Mountain Lion ตัวนี้ชื่อว่าพูม่าหรือว่าเสือพูม่าค่ะ เขาเป็นแมวป่าขนาดใหญ่และสงบรักสันโดษวิ่งได้เร็วกระโดดได้สูง ข้ามหัวยีราฟได้เลยนะคะและพูม่าค่ะ เขาจะไม่ขู่ร้องคำรามเหมือนเสือหรือว่าสิงโต เขาจะร้องเหมือนแมวนะคะ Puma find loner peaceful and prefer living alone. Puma don't roar like lion, tiger, the male like cat. When they super, they usually run away. This is a cowboy show. Have the first show is 4 p.m. Cowboy show ค่ะ มีรอบแรกตอน4โมงตรงนะ牛仔表演是4点。你可以骑马，骑马。
เราจบจากตรงนี้แล้วเราก็จะไป ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแถวนี้ก็ตอนนี้อาหารมาตั้งกันเยอะละ เมื่อเช้าตอนที่มาถึงตอนแรกยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะ มาเยอะ อาหารก็มีนี่ของที่ระลึกก็มีเห็นไหม ตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลาย ของ อันนี้ทางออกเรายังไม่ออกนะคะ เราก็ยังไปเที่ยวต่อ เขาบอกว่าอะไร อ๋อถ้าเด็กต่ำกว่า 120นะคะก็จะฟรี นี่ เห็นไหมคะมีเครื่องดื่มมีไอศครีม เยอะแยะ ฝั่งนี้ เพื่อจะ นั่งรถเราใช้ตั๋วอันเดิมนะคะ ใครไม่มีตั๋วก็มาซื้อได้ แต่เราซื้อแล้ว เดี๋ยวตอนค่ำๆมันก็จะแสดงน้ำพุแล้วก็มีโชว์อยู่แถวนี้นะ วันนี้เราอยู่นี่ทั้งวัน สถานี Savanna Safari Station เที่ยวเยอะเลยนะคะ เชื่องมากเลยนะเดินมาแล้วนะ เดินมาหารถ สนุกนะคะ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การนั่งรถชมสัตว์ในโซน
บ๊ายบา ย
Savanna นะคะ
มาโซนสวรรค์หน้า
ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์กินพืชค่ะนี้จากระดับน้ำทะเลนะ
กวางขาว
เป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะ1ใน
อยู่บน
21 ชนิดของไทยเรา ตัวเล็กแต่ว่าปีนป่ายหน้าผาได้คล่องแคล่วว่องไวเลยแต่บ้านจองดอยหลวงเชียงดาวอินทนนท์อย่างเงี้ยพบเจอได้นะคะ ยืนเป็นยามอยู่บนหน้าผานั่นเลยค่ะ อยู่บนภูเขาสูงนะคะในธรรมชาติค่ะ แกะบาบารี แกะภูเขาแพะภูเขาค่ะ พบได้ทางแอฟริกาเหนือนะคะแถวโมร็อกโกแอลจีเรียเขาสวยค่ะ โค้งไปด้านหลังคล้ายกับรูปพระจันทร์เสี้ยว ปีนป่ายหน้าผาได้เก่งกระโดดได้สูงประมาณ 2 เมตรจากจุดที่เขายืนเลยนะ มันกระโดดขึ้นลงได้สบายเลยค่ะ อันนี้เราตกแต่งกิ่งเขาเขา มาจากอเมริกาเหนือนะคะ น้ำหนักตัวมากถึง
ไบซัน
1 ตันนะ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประจำชาติของอเมริกาด้วยนี่พ่อพันธุ์ของเรานะตัวใหญ่ๆนี่เลยค่ะ
นี่ไบซันป้านายเคยเห็นที่อเมริกาแล้วนี่มาเห็นที่เชียงใหม่แล้วค่ะเนี่ยโอ้โห
หัวฟูๆเลย
ดูสิ ขนยาว
ตอนนี้ใครอยากป้อนอาหารกวางนะคะ
ไบซัน
มีผักมาด้วยซื้อผักมาด้วยนะ โยนก็ได้นะ ตัวไหนเข้ามาใกล้รถป้อนได้กับมือนะคะ
อ้าวเราไม่ได้เตรียมอะไรมา
ยืนรอเราแล้วค่ะ มีทุกอย่างนะแครอทฟักทองข้าวโพดกล้วยนะคะกินได้หมดนะเราจะเดินเข้ามาข้างรถถ้าเดินมาใกล้ป้อนได้เลยนะคะแต่ถ้าอยู่ไกลก็โยนลงกับพื้นเอา ได้ มาแล้วมาแล้วเข้ามาหน่อยยืนอยู่ไกลรถซะเหลือเกิน <laughs> อันนี้จะเป็นพวกกวางรูซ่า นะคะกวางชิกะแล้วก็เนื้อทรายค่ะ ให้ได้เลยเห็นไหมบางตัวก็จะเดินเข้ามาใกล้อยู่
อ๋อหาของกิน
บางตัวก็จะขี้กลัวนิดนึงชิกะมีจุดสีขาวตามลำตัวค่ะคล้ายๆกับกวางดาวอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะคะเขาของกวาง มีเฉพาะในตัวผู้นะคะตัวเมียไม่มีเขาเขาเมื่อหลุดไปแล้วงอกใหม่ได้ปีละครั้งค่ะเป็นการผลัดเขาทุกๆปี <laughs> ทิงค่ะวัวกระทิง
วัวกระทิง
กระทิงนะคะวัวป่าขนาดใหญ่ค่ะลำตัวสีดำเข้มสนิทเลยตัวผู้จะตัวใหญ่และสีเข้มกว่าตัวเมียมีน้ำหนักได้มากถึง1 ตันนะคะเจอในเอเชียของเราอย่างเช่นไทยพม่าลาวอินเดียค่ะตัวผู้จะตัวใหญ่และสีเข้มกว่าตัวเมียนะคะ กระทิงบ้านเราก็มีแต่ยังอยู่ในป่าที่มันแบบอุดมสมบูรณ์มันจะเจอกระทิงนะคะ
โอ้ กวาง นั่นกวางวิ่ง
กวางที่เข้าไปอยู่ได้ <laughs> มันกระโดดข้ามรั้วเข้าไปได้
กวางวิ่งไปหากระทิง
กวางดาว
กระทิงกระทิง กวางก็ไปเที่ยวอยากเป็นเพื่อนกระทิง
เลยค่ะ
นินละกาย
นิลกายหน้าตาคล้ายกวางค่ะรูปร่างเหมือนม้าเหมือนวัวนะคะชาวฮินดูเนี่ยเขาจะนับถือวัวอยู่แล้วก็เลยไม่ล่าไม่ฆ่าพวกนิลกายไปด้วยอันนี้มาจากอินเดียนะคะ มาจากอินเดียแต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้ก็จะสีเข้มขึ้นมาตามชื่อเลยค่ะนินก็คือสีดำแต่ตัวเมียมันเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเทาๆหน่อยแต่ตัวผู้นี่คือเทาๆดำๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเดินทางเข้าสู่โซนออสเตรเลียค่ะเดี๋ยวพาไปดูจิงโจ้นะคะจิงโจ้แดงแล้วก็น้องอีมู เดี๋ยวไปดูจิงโจ้กันนะคะจะกระโดดเข้ามาใกล้รถหรือเปล่า น้องอีมูค่ะ มันจะคล้ายๆนกกระจอกเทศนะ
อีมู
บินไม่ได้เหมือนกันค่ะวิ่งเร็วมากประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะนกอีมู จิงโจ้จะอยู่ฝั่งขวานะคะ อยู่ฝั่งขวาเลย จิงโจ้แดงนะคะสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์กระเป๋าหน้าท้องค่ะถ้าเป็นตัวผู้จะตัวใหญ่แบบนี้เลยค่ะกล้ามเป็นมัดๆนะตัวโตๆนะคะเวลาต่อสู้กันล็อกคอต่อยมวยได้เลยนะคะรำมวยไทยใส่กันได้นะคะ
โอ้ อยู่กับนก
แล้วก็ตัวเมียค่ะจะมีกระเป๋าหน้าท้องแต่ตัวผู้ไม่มีกระเป๋าหน้าท้อง เห็นไหมกล้ามใหญ่มากนะคะตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องค่ะและตั้งท้องนาน33วันค่ะลูกที่เกิดมาใหม่จะตัวเล็กมากๆเลยและหลังจากนั้นจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องแม่นานเป็นเวลา8เดือนเลยนะคะอยู่ข้างในกระเป๋านั่นเลย
โจ้
อยู่กับนกอีมูนะคะนกอีมูเนี่ยเวลาไข่ออกมาจะเป็นสีเขียวมรกตนะคล้ายๆกับลูกอะโวคาโดนะคะแล้วก็ใหญ่กว่าไข่ไก่ประมาณ 8-10 เท่าได้เลย นะตาแดงเลยนกนะคะแต่ปีกเล็กมากเลย
หันมาออสการ์
นะก็เลยบินไม่ได้นะวิ่งเร็วนะคะวิ่งได้เร็ว
นะฮะ จิงโจ้
เอาละค่ะมีแค่2โอ้ตัวใหญ่เป็นเริ่มเทิมเลยนะคะชื่อกอย่านะคะ
ขาวเล็ก
กอย่ากับฮอนค่ะแรดขาวนะคะเป็นสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมใหญ่อันดับ2รองจากช้างค่ะและใหญ่ที่สุดในบรรดาสายพันธุ์แรดน้ำหนักตัวนะคะ 2,500 กิโลขึ้นไปแต่ไม่เกิน 4,000 กิโลค่ะมาจากแอฟริกาใต้นะคะ
2,000 กิโลอัพ
มีนอ2 นออยู่บนจมูกด้วยค่ะไว้ต่อสู้ป้องกันตัวนอนี่นะหักไปแล้วงอกใหม่ได้เพราะเป็นเหมือนผมเหมือนเล็บเราค่ะไม่ใช่กระดูกนะคะ
นอเร็ด ตัวนี้หันก้นมา
นี่อันนี้พี่ฮอนนะตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ หนังหนาตัวใหญ่เลย
แรดเนี่ยแรด
คล้ายๆเจ้าพุมบ้าใน Lion King เลยนะคะ หมูป่าแอฟริกา นะ เอาละค่ะเดี๋ยวด้านในเนี่ยป้อนยีราฟได้นะ แต่ห้ามป้อนม้าลายเด็ดขาดนะคะม้าลายฟันค่อนข้างคมนิดนึงกลัวกัดโดนนิ้วมือนะคะม้าลายต้องโยนเอานะคะตัวเมียนะคะเป็นสายพันธุ์ reticulate นะ ยีราฟตัวเป็นๆเลย อายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่า ตัวเล็กหน่อยนะคะสำหรับยีราฟตัวเมีย สายพันธุ์เซาท์แอฟริกาแท้ตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ <laughs> อาจจะเคี้ยวช้าหน่อยถ้ากินกล้วยนี่เคี้ยวช้านิดหนึ่ง ยีราฟจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะจะมีทั้งหมด เดี๋ยวมาดูม้าลายกันดีกว่านะคะลายสวยมากลายไม่ซ้ำกันค่ะเหมือนลายนิ้วมือของคนเรานะจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงระวังภัยให้กัน ดูได้เลยโยนได้เลย ใช่ค่ะโยนไปได้เลยโอ้มาสองฝั่งเลย อยู่ใกล้รถเลยค่ะ มีเบบีน้อยด้วยนะ มีตัวเล็กด้วยนะคะ ลูกม้าลายสวยมาก อันนี้เบบีน้อยนะคะ อยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับม้าและก็ลานะคะตั้งท้องนานประมาณ13 เดือนเลยค่ะ นะตกลูกครั้งละ1ตัวค่ะลูกน้อยเกิดมาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันเขาวิ่งได้ละ นี่ waterbuck นะคะก้นสีขาวเป็นวงกลมค่ะจมูกเป็นรูปหัวใจสีดำนะคะนี่ waterbuck น่ารักมาก ไม่แต่ขี้กลัวหน่อย <laughs> กินอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บทีหลัง นะคะ ใช่นั้นป้อนได้หนูมาแล้ว ยีราฟมารอแล้ว ใช่ยีราฟมารอแล้วใครอยากให้อาหารยีราฟมาเลย น้องๆจับยาวๆเลยค่ะ เห็นไหมถ่ายรูปเซลฟี่เลย ก้มก็มาด้วยนะ ตัวมันใหญ่ เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย มาถ้ากลัวเนอะ <laughs> โอ้ฝุ่น ฝุ่นใช่ฝุ่นเตะฝุ่น ตัวแอฟริกาแท้นะสองตัวนี้ตัวใหญ่ตัวสูงนะคะตัวผู้ค่ะจะมีความสูงประมาณ 5-6 เมตรนะคะแต่ถ้าตัวเมียก็ยังตัวเล็กอย่างนี้ตัวแรกที่เข้ามากินอาหารจากเรานั่นเอง โอ้โห <laughs> อยู่ฝั่งโน้นนะ จริงๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปหาเขาได้แต่ว่านกกระจอกเทศมันชอบมาจิกไงฮะ ก็เลยแบบมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ ถ้าเข้าไปป้อนข้างในนกกระจอกเทศก็จะจิกนะยีราฟก็จะกินม้าลายก็จะมา ตรงนี้ปลอดภัยกว่า เราก็จะให้เราวิ่งเข้ามานะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเขาข้างในห้ามป้อนกับมือนะคะห้ามป้อนกับมือ มันจิกแรงนิดนึง สูงมาก โอ้โห ย้อนแสงนิดนึงนะ
ว้าย ว้าย
เพราะว่ามันมาดักรอตรงนี้นะ
ดูสิ
อันนี้จะป้อนได้ง่ายหน่อยนะถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยจะป้อนยาก
กินกล้องไหม
น้องกระจอกเทศชอบจิกนะคะ
ว้าว
อ้าวเดี๋ยวเข้ามาหานกกระจอกเทศกันเห็นไหมมาแล้วเดี๋ยวก็จะเข้ามาหาแล้ว <laughs> โอ้
โอ้นนนนนโอ้ย
โอ้อยู่ข้างหน้า รถเราเลย เห็นไหมตัวใหญ่มากพอส่องหาอาหารแล้วระวังจิกเข้ามาในตะกร้าตัวใหญ่บินไม่ได้วิ่งเร็วค่ะประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เร็วมากตัวใหญ่มาก ยีราฟหมดแล้วนะมีแค่ห้าแหละ5 ตัวนะ มีแค่5 ตัวเนาะเดี๋ยวไปดูกลุ่มอื่นกันต่อนะคะ
ยุงนกยุงนกยุง
โอ้ลำแพนหางอยู่เลย
ยุงนกยุง
ตาขวางแบบสวยมาก มาดูฮิปโปค่ะใช่หมูเด้งไหม คล้ายๆหมูเด้งเลยสายพันธุ์เดียวกันนะคะเป็นฮิปโปแคระค่ะ
อ๋อโอเค
ฮิปโปแคระฮิปโปจิ๋วนะคะตัวเล็กนิดเดียวเลย
หมูเด้งหมูเด้ง
เล็กกว่าฮิปโปธรรมดาประมาณ10 เท่าได้เลยนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ 180-300 กิโลค่ะพบได้ในแอฟริกาตะวันตกนะคะ วันนี้ตื่นกลางวันเลยค่ะออกหาอาหารกลางวันเลย ถ้าเขาอ้าปากก็เป็นการขออาหารหรือว่าขู่เราเข้าใกล้อาณาเขตเขามากไปนั่นเองค่ะ ไปต่อนะอย่าลืมซ้ายมือค่ะวัววาตูซี่นะคะ วาตูซี่นะเป็นวัวที่มีเขาใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
กวางนี่ไปเรื่อยเลยเนาะ
บันทึกในกินเนสบุ๊กมาแล้วด้วยแต่เขาด้านในเนี่ยจะคล้ายๆกับรังผึ้งที่สานต่อกันนะคะเส้นเลือดฝอยเยอะระบายความร้อนได้ดีชนเผ่าแอฟริกันเนี่ยเขาจะเลี้ยงกันเป็นฝูงเลยค่ะเอาไว้ใช้ประโยชน์จากเนื้อนมหนังเขาแล้วก็มูลของเขา มีลูกน้อยด้วยนอนอาบแดดอยู่โน่นเลย อยู่กันเป็นฝูงนะคะไม่ค่อยแตกฝูงเท่าไหร่ แต่เวลาเลี้ยงก็จะไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้เลยค่ะ ใช่มีช้างนะผักเหลือไปโยนให้วัวไปโยนให้ช้างได้ อันนี้เป็นกระบือค่ะควายบ้านเรา
นี่เป็นควายไทย
ชอบแช่โคลนค่ะคลายร้อนแล้วก็ไล่แมลงนะ นี่เมื่อก่อนเอามาไถนานะคะช่วยชาวนาได้เป็นอย่างดีเลย
นี่ ควายไทยนี่ควายไทย
ใช่มีวัวแดงอยู่นะฝั่งขวามีวัวแดง ตัวผู้สีน้ำตาลดำตัวเมียสีน้ำตาลแดงคล้ายกระทิงค่ะแต่ตัวเล็กกว่าหนักประมาณ700 กิโลสัตว์คุ้มครองในไทยเอาช้าง ตัวสุดท้ายแล้ว
ช้าง
ช้างนะคะ ชื่อยิ้มแป้นนะ ช้างไทยของเรา ช้างไทยเนี่ยอายุจะอยู่ที่ประมาณ60 ถึง 80 ปีนะคะ อายุเฉลี่ยแล้วนะ แล้วก็ตั้งท้องกินอาหารวันหนึ่งเกือบ200 กิโลเลย นี่ฉลามด้วน ผักเหลือโยนได้เลยนะคะ ให้วัวก็ได้ให้ช้างก็ได้นะ ตัวสุดท้ายแล้ว โยนไปเลยใครโยนให้ช้างไม่ถึงก็โยนให้วัวได้นะ วัวก็เอามาใกล้เหมือนกัน bye bye นะ พี่ช้าง bye bye ไปแล้วนะลำดวน
ลำดวน
นะลำดวน27 ปีแล้วนะคะปีนี้นะ สาวน้อยนะคะ27 ปีละ จางไปแล้วนะจาง เอาละค่ะจบการเดินทางแล้วในโซน สวรรณา นะคะ